เอาถือโอกาสสวัสดีนะครับนะ ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ ทดสอบไลฟ์อีกครั้งนะครับ กำลังฝึกใช้โปรแกรมนะครับนะ ก็ ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับนะ อันนี้ผมทดสอบไลฟ์นะ เช้าวัดแจ้งก็ยังไม่มาครับ ผมนั่งทดสอบโปรแกรม เพื่อที่จะ ทำการไลฟ์สดนะครับนะ ให้มีความชำนาญขึ้น นะ ก็ ไลฟ์สดไปสองช่องอ้าว พระเครื่องเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีนะครับเลย คอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะครับนะ แชทมาด้วยก็ได้ ครับ แชทเข้ามาด้วยก็ได้นะครับนะ แชทเข้ามาด้วยก็ได้นะครับนะมาสองคนนะครับในช่อง YouTube นะครับนะ วันนี้ทดสอบนะครับทดสอบ ช่อง YouTube เรารอการไลฟ์นะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับได้ยินเสียงไหมครับ เสียงชัดไหมครับ ไม่ทราบว่ามีเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับ ผมเปิดเพิ่มเสียงขึ้นอีกหน่อย หายไปคนแล้ว คุณตู่วสันต์เข้ามาหรือเปล่าครับ ชาววัดแจ้งนะ วันนี้ทดสอบนะว่า ใช้ โปรแกรม Prism Live เข้าไปเนี่ย ภาพมันจะคมชัดนะ แต่ส่วนใน YouTube เนี่ย ยังไม่มีใครเข้ามานะ YouTube must query ไม่มีใครแชทเข้ามานะครับ เอ๊ะ ผิดพลาดตรงไหนไม่รู้นะครับ ไม่รู้ผิดพลาดตรงไหนครับ ต้องขออภัยนะครับนะ เพราะว่า เนี่ยตรงนี้ตรงไอ้ เดี๋ยวนะครับนะ เอ่อพิซิมแชท พิซิมแชท ไม่รู้ผมทำผิดพลาดตรงไหน ในมาสเตอร์ซีน ต้องขออภัยนะครับนะเพราะว่า บางทีมันทำ Audio Mixes มี เอ่อ ซิมแชท โอเคซิมแชท มันหายไปไหน ซิมแชทผม ล้วนไปหมดเลยนะครับนะ แชทแชทผมหายไปหมดเลยเห็นไหม ผมไปแก้ไขอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ ต้องขออภัยนะครับนะ ความผิดพลาดของมือใหม่นะครับตรงนี้นะ ไม่ต้องขออภัยนะครับนะ ผมกำลังจะทดสอบฝีมือ <laughs> เมื่อกี้ทำได้แล้วครับนะ ครับสำหรับ คลิปนี้ ก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ใหม่นะครับนะผมผมทำใหม่ เอาคลิปสั้นๆนะครับนะสวัสดีครับ Exit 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 เฮ้ย อ่า ครับสำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่านนะครับสวัสดีครับ